ครับวันนี้มาร่วมงานส่วนหนึ่งของไฮเออร์ครับ
เออไฮเออร์เป็นไงบ้างครับเปิดตัว
ครับผมดีใจนะครับผมก็เห็นนวัตกรรมที่ออกใหม่มาครับผมก็เหมาะกับ คนสมัยนี้ครับผมที่ต้องการเวลาที่เพิ่มมากขึ้นในชีวิตประจำวันก็เขาก็ออกแบบตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้ามาให้เหมาะสมเพื่อที่จะประหยัดเวลา
ปกติเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่อำนวยความสะดวก
ใช้ครับใช้ครับก็อย่างตู้เย็นอย่างเงี้ยจริงๆก็ เข้าบ้านไปก็เป็นสิ่งแรกที่เข้าไปพุ่งเข้าไปหาครับผมตู้เย็นก็ไป ผมเชื่อว่าทุกคนก็เดินเข้าบ้านไปก็เปิดตู้เย็นไปหาน้ำดื่มไปหาอะไรมาทานใช่ไหมครับผม
วันนี้เห็นมีกิจกรรมบนเวทีด้วยฮะ
ใช่ครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าโชว์ไลฟ์สไตล์
ครับ
กับชีวิตคนรุ่นใหม่ครับที่ต้องการความสะดวกสบายครับผม
มีโชว์ทำอาหารเล็กๆน้อย
ใช่ครับผมก็เขาก็คงเห็นว่าผมชอบทำอาหารแล้วมั้งก็เลย เอามาทำตรงนี้ฮะ ฮะ
ฝากเลย
ให้ฝากนะพี่หมากครับ
ครับผมก็สำหรับ คนยุคใหม่นะครับผมที่ต้องการ เวลาในชีวิตมากขึ้นนะครับผมความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมก็มา ดูที่นี่ได้นะครับผมก็ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ออกมาก็รับรองว่าถูกใจแล้วก็สะดวกประหยัดเวลาครับผม
อย่างล่าสุดน้องครีมติด1 ใน 100ของแบบสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกพี่หมาก
ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยครับผมก็ยังไงดีล่ะ ก็ขอขอบคุณคนที่โหวตให้หรือว่าคนที่คัดเลือกครับผมก็ น้อง ก็สวยอะ
เออส่วนตัวแล้ว
นี่แม่ก็สวย ตัวเราคิดว่าเสน่ห์ของพี่คิมอยู่ตรงไหน
เราคิดว่า ตรงไหนที่สุด
โอ้
ในใบหน้า
ใบหน้าของน้อง
น้องคิมนะครับ ผมว่าดวงตาเขาอ่ะเป็นอะไรที่มันชัดที่สุดครับผมดวงตาเขามีประกายแล้วก็แอบแฝงไปด้วยความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันซุกซนนะฮะ
มีคุยกันถึงเรื่องนี้ เราแอบ
ไม่เลยครับแต่ว่าก็เห็นมีคนแท็กมาให้ว่าแบบ ติดอันดับในคนสวยที่สุดในโลกใช่ไหมฮะครับผมแต่จริงๆก็มีหลายคนนี่ใช่ไหม
เราแอบลุ้นไปกับน้องไหมว่าจะติดแบบ top 10 top 20อะไรอย่างนี้ไหมพี่หมาก
แอบลุ้นไหม ก็จริงๆก็ไม่ได้ลุ้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอเห็นปุ๊บแล้วก็ติด แล้วก็โอ้โห ก็ดีใจด้วยก็สวยก็ภูมิใจในตัวน้องครับ
เหมือนเขาจะมีการโหวตด้วยเราจะกระหน่ำโหวตเลยหรือเปล่าครับครั้งนี้
เออ ใช่หมดได้น้องไหมเออเขามีการ
เหรอมีโหวตด้วยเหรอ
ใช่
โหวต
โอเคโหวตให้ด้วยนะครับแฟนครับ ครับผมก็ นั่นแหละครับตามนั้นก็เดี๋ยวก็ถ้ามีโหวตก็เดี๋ยวช่วยด้วย
เรามีแบบได้คุยอะไรกับน้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เรื่องนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คุยเลยครับผมก็เดี๋ยวจะกลับไปคุยแล้วบอกว่าแบบเติมตังค์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะกระหน่ำโหวตให้
พี่หมากถามถึงธุรกิจร้านอาหารหน่อยล่าสุดพี่คิมบอกว่าเห็นแบบเราไปคุยกันไว้ว่าจะทำเปิดร้านอาหาร
ธุรกิจ เปิดร้านอาหาร
ร้านอาหารเหรอครับ
ใช
ใช่ครับ
่
ก็คุยกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจเหมือนกันครับผมก็ พยายามเขาเรียกว่าอะไรเราก็มันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเราอะเนาะเราก็อยากเปิดจริงๆแล้วก็ กำลังติดต่อ ทางนู่นนี่อยู่ครับผมก็ ถ้ามันเป็นไปได้นะครับผมก็อีกไม่นาน
จริงๆเรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นจริงแน่ๆใช่ไหม
ตั้งใจไว้ถ้ามันไม่มีอะไรติดขัดก่อนนะครับผม
อย่างตอนนี้ดำเนินการไปถึงขั้นไหน
ทำไมถึงเลือกธุรกิจอาหาร เป็นคนชอบกินอาหารมากเพิ่งค้นพบตัวตนไม่กี่ปีมานี้ครับผมว่าเป็นคนชอบกิน เนื้อกินของอะไรอร่อยๆครับผมแล้วก็เราก็อยากพอเราไปเจอมาเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสในสิ่งที่เราไปเจอมาบ้าง
ได้ข่าวว่าเล็งหาสถานที่ survey แบบดูที่ใหญ่เลยใช่ไหมพี่หมาก
ใช่ครับก็ <laughs> นั่นแหละครับก็อยู่ในระหว่างที่ ทำเตรียมการนี่แหละ
เล็งๆไว้แถวไหนครับคุณ
จะเป็นอาหารสไตล์ไหนคะพี่หมาก
ไว้ประมาณ
เล็งว่าแถวไหนก็จริงๆยังบอกไม่ได้เป็นความลับ
สไตล์ไหน
<laughs> ครับก็
ในรูปแบบอาหารนะครับ
สไตล์ไหน
ไปไหน
เป็นสไตล์ไหนครับพี่
เขาเรียกว่าสไตล์ไหนอ่ะผมก็เอางี้ดีกว่า
ยาก
ถ้ามันเป็นไปได้แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวผมจะบอกอีกที
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการในการ
ใช่ก็รู้กระบวนการว่าวัตถุดิบ เครื่องอะไรต่างๆนานาแล้วก็สถานที่เวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีปรึกษาใครไหมอ่ะ
ไอ้นี่จะ ดึง
ปรึกษาใครไหมก็จริงๆปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆคนอยู่ครับแล้วก็ บางคนก็สนับสนุน <laughs> บางคนก็บอกว่าเอ้ย จะหาเรื่องวุ่นวายใส่หัวทำไม <laughs> ครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปก็คืออยากจะทำอะไรอย่างอื่นบ้าง
จะทำคนเดียวไหมพี่หมากหรือดึงหุ้นส่วนน้องยิมอะไรมาร่วมด้วย
อาจจะมีครับอาจจะมีก็สำหรับน้องก็คงชวนแหละแต่ว่าจะร่วมด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจอีกทีเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
นี่มันเป็นการวางแผนอนาคต
ใช่ครับก็จริงๆ อยากทำอะไรอร่อยๆให้คนได้รับประทานเท่านั้นเอง <laughs>
เห็นช่วงนี้เราก็เดินสายแบบหาของกินกันตลอดเลย
เดินสายหาของกินใช่ครับผมก็นั่นแหละใช่แหละใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งในร้านนี้เหมือนกันที่เราไปศึกษาเราไม่ได้ไปเที่ยวเราไปศึกษาด้วยครับ
เก็บ reference ในการทำร้านอาหารตัวเอง
โอเคมันเป็นรูปเป็นร่างนะพี่หมากเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ